สนใจเครื่องกดสั่งได้ที่ไหนคะ ค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่าเครื่องสะสมบุญนะคะ กดทุกครั้งได้บุญทุกครั้ง กดทุกครั้งจิตสว่างทุกครั้งชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์ค่ะ มาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ สามารถไปนับคำภาวนาสัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหังได้นะคะ พร้อมด้วยการ์ดพลังกำลังใจค่ะ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ เป็นภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรุ่นล่าสุดนะคะ ออกเดือนสำหรับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สินค้าพร้อมจัดส่งนะคะสำหรับรุ่นสร้างผังบารมีรับยุคศรีวิไลค่ะ โดยด้านหลังนะคะจะซ้อนยันจักรแก้ว พระมหาจักรพรรดิสัมมาอรหังค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สอบถามแล้วโอนเลยนะคะ ก็จะพิเศษสุดๆค่ะ จะได้รับนี่ค่ะ ธูปนะคะ แห่งความโชคดีค่ะ เป็นธูปของท่านพญานาคราชและท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็ไป ลุ้นสนุกๆนะคะ ถ้าหากได้ทรัพย์มาก็อย่าลืมแบ่งไปทำบุญนะคะ แล้วก็อุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวที่ท่านคอยเกื้อกูลเกื้อหนุนเราด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ